สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Pari Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ มารู้จักกับประเพณีบุญข้าวสากว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ ประเพณีบุญข้าวสากเป็นอีกประเพณีหนึ่งที่สืบทอดกันมาในภาคอีสาน โดยบุญข้าวสากจะจัดขึ้นในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ของทุกๆปี ทั้งนี้เป็นช่วงเวลาที่วิญญาณของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว จะกลับมาเยี่ยมญาติพี่น้องทำให้ญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่ทำบุญทำทานอุทิศให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อถือว่าเป็นการตอบแทนบุพการีที่ล่วงลับ และให้ตนเองมีความสุขความเจริญสืบไป ในวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 10 ชาวบ้านจะเตรียมข้าวสาก รวมถึงการทำข้าวต้ม ขนม อาหารคาว อาหารหวาน หมาก พลู และบุหรี่ไว้ทำบุญทำทาน พอเข้าวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ชาวบ้านจะพากันทำบุญใส่บาตรจนกระทั่งเมื่อถึงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา ชาวบ้านจึงจะนำอาหารที่เตรียมไว้ถวายพระสงฆ์ หลังจากนำข้าวน้อยไปวางไว้ตามบริเวณวัดเสร็จแล้ว ก็จะมีการฟังเทศน์ฉลองข้าวสากและกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ ญาติผู้ล่วงลับเจ้ากรรมนายเวร เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ